วันนี้ผมเอารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งตัวท็อปสุดเกียร์ออโต้ที่ราคาไม่ถึง หกแสน บาทมาให้ลูกค้าได้ชมนะครับ คันนี้เลยครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมเป็น ISUZU MU-X สามจุดศูนย์ ดี วี ดี Navigator ขับ สอง เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า นะครับสำหรับคันนี้นะผมจะได้สีขาวสวยๆนะครับผมกระจังหน้าโครเมียมโลโก้แดงนะครับผมในส่วนของไฟหน้าของเขาเนี่ยจะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีหลอด แอล อี ดี ควบคู่มาชุดไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาครบสำหรับคันนี้นะครับผมเราใส่แม็กจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมได้แม็กสีดำหยอดแดงนะครับควบคู่มากับยางนิตโตเรียบร้อยนะครับผมอ่ะมาชมกันในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะครับผมได้บันไดข้างนะครับผมกันรอยนะครับคิ้วกันศาสตร์ครบเลยอ่ะนะครับมาดูฝาท้ายนะครับด้านท้ายนะครับของเขาคือจะได้ชุดแต่งอ่าคือคันนี้ชุดแต่งรอบคันนะครับผมอ่าฝาท้ายของเขานะครับผมให้เป็นระบบไฟฟ้าไปด้วยนะครับผมด้านหลังสามารถพับเบาะลงได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาชมภายในคันนี้กันเลยนะครับผมในส่วนของภายในคันนี้นะครับผมได้ระบบกระจกไฟฟ้าทั้งคันเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแอร์แบ็กคู่หน้านะครับคันนี้ได้เกียร์ออโต้นะครับอ่ะนะครับมาชมห้องเครื่องกันต่อนะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะครับสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับผมเครื่องเดิมโรงงานทุกจุดนะครับผมใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อหาเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า